สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Yo yo man วันนี้เรามากับความร้อนครับของอากาศครับ แต่สิ่งที่อยู่ภายใต้ความเดือดนี้คือการได้ทดลองขี่ครั้งแรกครับ Honda New ADV 350 ครับ SUV Premium AT ของ Honda ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดเลยครับ เดี๋ยวไปดู 4 คำถามนะครับ แล้วก็ผมมีคำตอบทั้ง 4 คำตอบมาให้เพื่อนๆได้ครบเลยครับ ไปดูเลยครับ คำถามแรกคือรถรุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างจาก Forza 350 บ้าง อย่างแรกเลยก็คือสไตล์นั่นเองครับ สไตล์ของ Forza 350 นั้นเป็น Urban นะครับ คือรถที่เป็น commuter ใช้ในเมืองตัวนี้เขามาแบบ SUV ดังนั้นเขาจะมีมิติมีการ control ที่แตกต่างออกไปครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ position การ control ครับ เบาะนั่งของ ADV 350 สูง 795 มิลครับ ช่วงแฮนด์นะครับ 895 มิลแน่นอนฮะ riding position แตกต่างแล้วแน่นอนครับ เรื่องของระบบช่วงล่างนะครับที่ต่างไปด้วยนะครับ คือช่วงล่างของ ADV 350 เนี่ยเขาจะมีช่วงยุบที่เยอะกว่ามากเลยครับ โช้คหน้าก็เป็น upside down โช้คหลังแบบมี sub tank ด้วยนะครับ โช้คหลังคู่เป็นของ Showa ทั้งคู่ครับ วันนี้มีโอกาสลองขับขี่ในสนาม Safety Honda เนี่ยคือสิ่งที่ชัดเจนเลยเรื่องของการ control ที่รถคันนี้มีความกระชับมากครับ ทุก ๆ สถานีที่เรามีโอกาสเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งครับหรือว่าช่วงที่เขาทำเป็นให้เราไปวิ่งผ่านเนินระนาดครับซึ่งมีทางออฟโรดอยู่ในสนาม Safety เนี่ย ADV 350 คันนี้ฮะผ่านเส้นทางแบบนั้นได้อย่างสบายมากๆครับการเลี้ยวอย่างเร็วเนี่ยพลิกเลี้ยวรวดเร็วนะครับแล้วก็การ bump ผ่านในช่วงอุปสรรคต่างๆเนี่ยผมชอบเลยฮะ feeling ของเขานี่คือ safety มากๆคือรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากเลยครับรถก็มีความสูงท้องรถที่ค่อนข้างจะโอเคเลยก็คือ 155 มิลนะแล้วก็การกระจายแรงของการรับแรงสั่นสะเทือนของช่วงล่างกับชุดแฮนด์แบบนี้ครับมันช่วยให้เราขับขี่ผ่านไปได้อย่างกินแรงน้อยนั่นเองครับผม New ADV 350 เนี่ยน้ำหนักเขาอยู่ที่ 186 กิโลกรัมครับเมื่อมาลองขี่แล้วเนี่ยผมบอกว่ารถมันไม่รู้สึกหนักเลยนะ balance ดีมากครับแล้วก็ตัวการดีไซน์เบาะนั่งนะครับแล้วก็หน้าขาตรงนี้ครับเวลาที่เราหนีบรถแล้ว control รถขี่ขับขี่ในช่วงเส้นทางขรุขระเงี้ยมันไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยครับผมเองนี่สูงแค่ 160 เซนนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยความสูงเบาะมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือ 795 มิลเนี่ยการ control ไม่ได้มีความรู้สึกลำบากเลย มาถึงคำถามที่ 2 ครับอัตราเร่งเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างครับรถคันนี้แน่นอนครับใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ของ Honda คือ ESP Plus นะครับ4วาล์วนะครับในพิกัด 350 cc นะครับของเขาจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องแบบ 2 ชั้นนะครับเทคโนโลยีตัวนี้มาจากรถวิบากเลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ piston oil jet ที่ช่วยฉีดน้ำมันเข้าไปใต้ลูกสูบนะครับทำให้การระบายความร้อนมันมีความเสถียรมีประสิทธิภาพมากขึ้นรถคันนี้ฮะเด่นมากๆในการชูดคันเร่งรอบต้น แล้วก็กลางก็ดีมาก ส่วนเรื่องปลายเนี่ยไว้ผมได้รีวิวเต็มคลิปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าวิ่งเท่าไหร่นะฮะความเร็วปลาย และที่สำคัญครับเมื่อรถที่มีอัตราเร่งที่จัดจ้านแบบนี้แรงบิดจัดจ้านแบบนี้ Honda เขาถึงให้ระบบ traction control หรือว่า Honda เรียกว่า SSTC นั้นมาถึง 2 ระดับเลยครับใช้งานง่ายมากๆ ก็คือแค่กดปุ่มตรงแฮนด์ซ้ายมือปุ่ม TC สะดวกมากครับวันนี้เรามีสถานีที่ได้ลอง TC ด้วยครับทั้งช่วงทางฝุ่นแล้วก็ช่วงสถานีที่ทางครูฝึกเขาทำไว้ มาถึงคำถามที่ 3 ครับ ระบบเบรกเป็นยังไงครับระบบเบรกเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ธรรมดา เพราะว่า นอกจากว่าเขาให้ ABS แบบ 2 Channel กับเบรกแล้วเนี่ยแล้วดิสเบรกหน้านะอยู่ฝั่งซ้ายดิสเบรกหลังเนี่ยฝั่งขวาครับการทำงานของเบรกวันนี้ผมลองแบบกำสุดๆเลยนะฮะเบรกเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วยังสามารถรักษาเสถียรของรถได้ดีมากครับเวลาที่เราเบรกกระทันหันและจอดเนี่ยมันเป๊ะมากๆครับผมชอบเลยนะแล้วการทำงานของ ABS มันมีความแม่นยำและละเอียดกำลังพอสวยเลยครับอันนี้ถือว่าเจ๋งเลยฮะยังมีจุดหนึ่งฮะเป็นเรื่องของล้อและยางนั่นเองครับล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กตรงรุ่นของ ADV เลยนะไม่เหมือน Forza นะครับเป็นล้อหน้า 15 ล้อหลัง 14 พร้อมกับยาง Metzeler ครับโอ้โหยางนี่ถือว่าให้มาของดีเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปลอง feeling มาเนี่ยการเลี้ยวโค้งแบบพลิกเร็วๆในสนามเนี่ยมันมีโค้งแคบเยอะมากครับถ้ายางไม่ดีเนี่ยโค้งแบบนั้นนะแพลดง่ายๆเลยแต่นี่ไม่มีฮะเกาะหนึบเลยครับพอไปช่วงที่เราลุยทาง trail ก็คือเป็นทางดินการตะกุยผ่านเส้นทางแบบนั้นของยางชุดนี้มันแน่นอนครับมันตรงโจทย์อยู่แล้วเพราะว่ายางเขาดีไซน์มาใช้งาน on-road แล้วยังมี performance ในการทำงานในแบบ off-road ได้ด้วยครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งนะที่ ADV 350 นั้นทำออกมาได้ยอดเยี่ยมครับและผมชอบอีกเช่นกันครับผม มาถึงสุดท้ายครับก็คือข้อที่ 4 ก็คือเรื่องฟังก์ชันนั่นเองครับฟังก์ชันที่โดดเด่นมากๆเลยนะเพื่อนๆครับก็คือเรื่องของการที่ชิลหน้านั้นสามารถปรับระดับได้ถึง 4 ระดับครับถึงจะไม่ใช่ชิลไฟฟ้าแบบ Forza ครับแต่มันเป็น manual ที่ทำงานได้ง่ายมากครับแค่ดึงสลักสองข้างมานะครับแล้วก็โยกนะครับแล้วแต่ระดับที่เราเลือกเลยก็คือแบบนี้ แทบจะไม่ต้องใช้ชิลแต่งเลยครับชิลเดิมก็เอาอยู่เลยครับนี่เจ๋งเลยครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาอีกหลายจุดก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ USB Type C นะครับชาร์จได้เร็วเลย Type C นะฮะแล้วก็กุญแจแบบ Smart Key ที่ใช้งานง่ายมากๆครับแล้วก็ระบบกันขโมยก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาลดปุ่มของรีโมทลงมาแค่เหลือ 2 ปุ่มเท่านั้นเองนะครับที่มันเป็นไฮไลท์เลยนะครับเป็นจุดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องของการ control ฟังก์ชันต่างๆ ผ่านปุ่มที่แฮนด์ฝั่งซ้ายนะครับมีตั้งแต่ตัวเปิดปิด TC นะครับเลือกระดับ TC นะครับเข้าไป set up โหมดฟังก์ชันต่างๆ การเลือกไฟสูงต่ำนะครับไฟ pass นะครับมีครบเลยนะครับไฟ hazard ก็มีอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะครับใช้งานง่ายมากๆหน้าจอของเขาเนี่ยเรียกว่าฟังก์ชันต่างๆ ให้มาแบบเต็มๆเลยครับเรื่องของการไล่ฟังก์ชันต่างๆ ที่มันเป็นละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการคำนวณอัตราสิ้นเปลืองกับการ test trip ต่างๆเนี่ยอันนี้ผมเอาไว้รีวิวให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งตอนที่เราไปขี่แบบ full trip กับคันนี้นะเพราะว่าข้อมูลบางทีมันต้องใช้การเดินทางเพื่อจะเอามาเล่าให้ฟัง ยังมีจุดขายจุดหนึ่งนะที่ Honda ก็ภูมิใจเสนอนะครับก็คือ Honda Smartphone Voice Control System นั่นเองครับชื่อยาวมากแต่การใช้งานนั้นสะดวกง่ายนะครับก็คือเราสามารถเชื่อมต่อรถกับมือถือของเรานะครับเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อจะสั่งการผ่านระบบเสียงได้นั่นเองครับซึ่งอันนี้ Honda ก็ทำมาแล้วตั้งแต่รุ่น Forza ตัวล่าสุดมาแล้วครับการใช้งานก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ได้อย่างดีมากๆด้วยครับเรื่องฟังก์ชันยังมีเรื่องของระบบไฟที่เป็น Full LED เลยครับสวยงามหล่อแบบรุ่นพี่ XADV 750 นะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆ LED หมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของพื้นที่ใต้เบาะนั้นจุถึง 48 ลิตรครับก็หมวกกันน็อก2ใบสบายมากๆครับการเติมน้ำมันต่างๆการเปิดฝาเปิดเบาะต่างๆก็เหมือน AT รุ่นใหม่ๆก็คือใช้ปุ่มตรงข้างๆ Smart Key สั่งได้เลยครับง่ายดายนะครับสำหรับบทสรุปของ New ADV 350 ซึ่งผมขี่ลองขี่ครั้งแรกแล้วเนี่ยผมชอบเลยนะอยากได้เลยครับราคาของเขาเนี่ยมีอยู่ 2 ราคานะครับสำหรับรุ่นหลักๆ ก็คือรุ่น Standard นะครับราคา 181,900 บาท และก็รุ่นรถซิงค์ครับที่สามารถเชื่อมสมาร์ทโฟนเพื่อจะสั่งการด้วยเสียงได้เนี่ยอยู่ที่ 83,900 บาทครับ ส่วนรุ่นตัวแต่งพิเศษ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Urban Racer Edition กับ Touring Master Edition เนี่ยก็อยู่ราคาตามนี้เลยครับ เอาละฮะเพื่อนๆครับฝากติดตามการขับขี่แบบเต็มทริปของเราได้อีกครั้งครับสำหรับรถคันนี้ฮะแน่นอนครับผมต้องนำมันไปขี่แบบเต็มทริปเพื่อนำฟีลลิ่งครบทุกช่วงมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคราวนี้ก็ฝากขอบคุณทุกคนครับที่มาติดตามชมกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ